เข้ามาเลยหนุ่มเข้ามาเลย โอ้ยโดน โอ้โหเก่งจัด <laughs> อ่ะ โอ้โห เข้ากับบาลอย่างนี้เลยโดนอย่างนี้เลยหน้าโรงพยาบาล หัวลั่น คิดที่เข้ายี่สิบเอ็ด โอ้
ชอบชอบชอบเล่นไม้มากกว่านะ
เหรอ
เออมีดมัน
ไม้มันติดสตันใช่ไหม
อืม ติดติดขี้อะทีนึงอะคือทีนึงก็ก็ก็เหมือนมีดแหละมีดก็ทีเดียวก็นอนก็ติดติดขี้อะ
อืม ไปลองไม้ดูบ้างไม้เหรอ ไม้ ไม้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 มีแค่นี้ ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม
ไหนอะอ้าวซื้อไหมเนี่ย
ไม่เห็นจะหลบเลยโอ้ เอาเอาเข้าไปไปกดอะไรเข้าเนี่ยเอาชีวิต
ตายด้วย
และชอบไปเผลอกดตัว E ตรงสีฟ้าตลอดเนี่ยนะ
ออกมาห่างๆ
<laughs> เอาไปกดอีกแล้วเดี๋ยวโอ้ตายตายตาย นั่นไปกดมันอีกแล้วโอ้ปวดหัว ไม้ไม่เห็นจะดีเลย
เฮ้ย
อะไร อะไร หนักจ้วง โอ้ย
ไอ้แบบแม่งทีสิบห้าเลยวะ
เหรอ อื้อหือ ลดแค่สามเท่านั้นแหละ พอพอใกล้จะหมดหลอดแล้วมันมันเพิ่มนะจากทีละสามก็กลายเป็นทีละห้า ใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่ม โอ้โหทีละสิบ เกิน อ่ะแล้วมีหยิบออกมาด้วยอ้าวบั๊กอ้าว นั่น เอาหยิบนะครับหยิบอาวุธออกมานะครับหยิบนะครับอย่าบักอย่าบักเอาบัก เอาไม่หยิบอะไรไม่ได้เลย
หยิบอะไรอ่ะ
หยิบอะไรไม่ได้เลย
เอา
โอเคหยิบได้แล้ว เลือดสาด
ทำไงให้มันแทงรัว
ก็คลิกซ้ายรัวๆ
ๆอ๋อแค่อย่างเดียวเลยเหรอ
<laughs> เออคลิกซ้ายอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลย ลองไหมลองอ่ะลองแทงมา
หรือต้องไอ้นี่
อันนี้อันนี้ไม่นับสิ
เออไม่ได้ต้องต้องขยื่นตัว
<laughs> อีกแล้ว <laughs> ตัวพุนหมดแล้วเนี่ย เอาตื่นตื่น โอ้โอ้ขากระเพกขาเจ็บเล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้ปากฉลามนี่รู้สึกถูกใจมาก ไอ้สไลด์ยังไงอะ สไลด์ยังไงหืม
อะไรก็ตัวเฮด
แล้วตัวอย่างไกลเลยตัวเฮดอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห เหมือน
นอน
<laughs> เหมือนเหมือนไม่โดนแต่หัวหัวไม่สะบัดเลยนะเวลาโดนฟาดอ่ะเออแปลกดิ หยิบปากฉลามแต่ไม่ขึ้นไม่เป็นไร
ไม้ตีทีเท่าไหร่อ่ะ
ไหนมานับดิ สิบ
สิบเองเหรอ
อืม
แล้วตกลงฉลามกับอันนั้นอันไหนอันไหนแรงกว่า
ฉลามดิ
ฉลามแรงกว่าไหนลองดิ
อืม
อุ้ย เฮียหมดเลย
ฉลามแรงสุดแล้วมั้งน่าจะเป็นอาวุธตียากสุดปะ
อ่าใช่ เลิกเถอะไม่เอาละ
อืม
จะดู Netflix แล้ว
โอเค Netflix เหรอดูเรื่องลาย
ไม่รู้หาไปเรื่อยไปกลับ ป๋าป่าผม
ฮัลโหลอ้าวหายไปไหนล่ะ อ้าว อ้าว ทิ้งกันดื้อๆ ก็วันนี้สั้นๆ จะเล่นต่อหรือเปล่าก็เอาไว้ ดูก่อนละกัน บ๊ายบาย